ทดสอบนะ หก ข้อนี้ตอบ much หรือ many สองคำนี้แปลว่ามากทั้งคู่เลยนะคะ แต่คำว่า much เนี่ยบวกคำนามนับไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ของเหลวเป็นผงมันเยอะไปค่ะ นับไม่ไหว แต่ถ้า many เนี่ยบวกคำนามนับได้ และมักจะเติม s ข้างหลังด้วยนะ ข้อ หนึ่ง people ตอบอะไรอ่ะ many people เป็นคนมันเยอะนะคะ สอง ค่ะ water เฮ้ยน้ำอ่ะเป็นของเหลว ตอบค่ะ much water สาม homework เฮ้ยการบ้านมันนับได้ไหมอ่ะคำว่า work เจอที่ไหนทุกอย่างนะคะ จะนับไม่ได้นะคะคำตอบคือ much homework ข้อ สี่ ค่ะ buildings ตึกค่ะ และเติม s ด้วยนะ คือหลายตึกค่ะคำตอบคือ many buildings coffee เป็นของเหลวค่ะ ตอบเลยคะ เก่งมาก much coffee แล้วข้อนี้เลยคะ cups of coffee เฮ้ยแกตอบ many หรือ much ดีอะอ่ะ คอมเมนต์เข้ามาสิ